เอาแล้วมึงไปโบกไสอะนายเปียก รถก็ไม่ไป แล้ววันก่อนมันหล่อคอมาถามผมก่อนล่ะ ถามว่าพรือ หล่อคอมาถามว่าไปไหมครับ ไปไหมครับ ว่าไม่ได้ไป ถึงวันหลังผมเห็นมันมาแล้วก็กลัวมันที่เสียเวลา มึงทำพรือ ก็กูโบกรถแล้วก็ขึ้นไปบอก บอกว่าพรือ บอกว่าวันนี้ก็ไม่ได้ไปแหละ อ๋อ กูนึกกูมั่งเนี่ย <laughs> ชีเขียนว่าบวชชีเพราะนี่รัก กูไปเขียนต่อเลยว่าอกหักเพราะรักชี แต่กูสงสัยตอนด้วย ตอนไหนไม่รู้ ใครเขียนต่อจากกู เขียนว่าพรือ เขียนมาบวชมา 20 ปีไม่ได้ใส่แม่ชีหนเดียว ไอ้ตอนนั้นแหละกูสงสัยว่าใครเขียน ไอ้นั่นโบพระโด พระไหนก็ว่า พระไหนก็ว่าลูก พระน้อยเปียก กรานเกณฑ์ไล่วนกู ฉันไม่เอ็มก่อยฉันเหลาต่อเจ้า ไอ้เต็มเปรต เขียนมาพรือบวชมา 20 ปีไม่ได้ใส่แม่ชีหนเดียว แล้วใครที่ไปเขียนต่อจากฉัน พรำพรำจริงไงเปียกกันแล้ว อาจารย์เราก็ป้ายนึดๆ เหมือนกันนั่นแหละ ใครที่ไปเขียนต่อรักไม่เกี่ยวกระเจียวเล็กอะ ไอ้นั่นเราแหละ แหมปีนตั้งวัดแล้วก็แล้ว กูไปเขียนต่อรักไม่เกี่ยวกระเจียวเล็ก ตึงแม่ชีไม่เห็น แม่ชีเขียนต่อเลย แม่ชีเขียนว่าพรือ กระเจียวเล็กนั่นแหละสเปคชี แม่มเขียนเวียนไปเวียนมา ชีเห็นได้กูปน เอ้า ดาพูนแก้ว ชีนี้ได้กับกูในวัดนี้ไม่พอใจอยู่คนสองคนเลย หนังไอ้เหน่งเหลาตะ หันกล้องจริงเนี่ย มึงก็ละจัดแกล้งอยู่ปานนั้นแหละครับท่านอาจารย์ บ้าตาย หน่วยนี่มันอยากจะไปตื้อมาจากโน่น นายน้องเปียกคนปานนั้น ไอ้ตื้อจ้าไรมันนะ นายเปียกมันเบลออยู่ปานนั้นโย ทีนี้วันนี้นี่ฟังทางนี้จักเดียวลูก ท่านอาจารย์มีเรื่องอะไรดีจ๊ะ วันนี้พ่อมีเรื่องสำคัญที่จะพูดคุยกับพวกเธอ โดยเฉพาะทิพย์อุบลลูก ทำไมดีจ๊ะท่านอาจารย์ วันนี้พ่อจะขอยกย่องชมเชยเธอเลยลูก ว่าทิพย์อุบลนี่เธอมีความตั้งอกตั้งใจที่จะศึกษาวิชาความรู้ พ่อสอนไรเธอก็สามารถจดจำไปได้หมด นี่ลูกศิษย์ของพ่อสามคนถ้าเปรียบเหมือนข้าวเปลือก ไอ้ส่วนที่สีมาแล้วเป็นข้าวสารก็คือทิพย์อุบล ไอ้คนอื่นเป็นไรนึก ไอ้กะน้องทิพย์อุบลเป็นสาร ผมรำ ถ้าพูนแก้วรำกูตีลำนา หนังไอ้เจ้ยเหลา นายเปียกนายพูนแก้วนี่เราไม่ค่อยศึกษาความรู้ ทิพย์อุบลนี่แหละพอแค่นได้อยู่ อย่าไปถือมาจากนายเปียกบ้าอยู่ปานนั้น นี่ผมได้กวนพรวนเพราะมัน เป็นไงดีจ๊ะพี่พูนแก้ว เอาเปรตตายนี่ เปรตไอ้เปียกนี่ แล้วจัดการอุ่น ทำไม โอ้ แล้วนี่ไล่จริง นี่ผมทำไรร่วมกับไอ้เปียกแมวเลย พันพรือลูกพูนแก้ว จัดบ้านี่ หันเหล็กเหมือนผมมาอยู่วัดที่ไปลักเนื้อเลย ตามงานศพแล้วก็น้องเปียก เอาพี่พูนแก้วครับ ขายเปียกอะไรต่างๆ ถึงผมก็ไปลักเนื้อ เชือดเสร็จก็ยื่นให้เปียก แล้วสั่งแล้วว่าเปียกเออ ถ้าเจ้าภาพมาบอกให้เร็วแหละ ทีนี้ลูก ก็ทีนี้ผมเข้าไปถึงเชือดเนื้ออยู่ไหนเปียก เชือดเนื้ออยู่ไหนเปียก เชือดอยู่ไหน สักพักเปียกว่าพูนแก้ว พูนแก้ว ส่งมา ส่งมา ผมเชือดเนื้ออยู่ไหน เชือดเนื้ออยู่ไหน เชือดเนื้ออยู่ไหน แต่สังเกตว่าไซเนื้อมันหล่นอยู่ปลอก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  ไซลูก พอปันแลปี้ไรเจ้าภาพยืนดำอยู่แล้ว แล้วไซไม่บอกไอ้เปียก แล้วกูบอกแล้วว่าส่งมา ส่งมา มึงยังเหี่ยวอยู่เลยกับกูเล่นใช่เลย แล้วไซไม่บอกว่าเจ้าภาพมา ให้กูส่งเนื้ออยู่ไซ ไม่ใช่ส่งเนื้อ คือเจ้าภาพนั้นนั่นชื่อเด่นส่ง อ๋อ แหม ผมบอกให้มันดีๆ ไม่ได้ แต่ผมยออิดนะจ๊ะเด้อ พรือเจ้าภาพก็ใจมันดี มันปิดตูติดตุบผมกับดูกงัวแก่ตาย ไม่เอาแล้วนี่ผมทำไรรวมกับไอ้เปียก นุ้ย โอ้ อย่างนั้นนี่พูนแก้วครับ แล้วกาดอุ่นลิตายกาดอุ่นไอ้เปียกนี่ บ้าเลยนี่ นี่ไปไหนก็สร้างความเดือดร้อน หันวันก่อนตามล่าหน้าวัดเนี่ยอาจารย์เนี่ยเต็มหนัง ไซลูก โบกรถบัสดิเตียได้ ทำไมนี่พูนแก้ว มันไปโบกรถแล้วมันไม่ไป เอาแล้วมึงไปโบกไซอะนายเปียก รถก็ไม่ไป แล้ววันก่อนมันหล่อคอมาถามผมก่อนล่ะ ถามว่าพรือ หล่อคอมาถามว่าไปไหมครับ ไปไหมครับ ว่าไม่ได้ไป ถึงวันหลังผมเห็นมันมาแล้วก็กลัวมันที่เสียเวลา มึงทำพรือ ก็กูโบกรถแล้วก็ขึ้นไปบอก บอกว่าพรือ บอกว่าวันนี้ก็ไม่ได้ไปแหละ ชาติเปรต ไซที่ได้ทำฉันนะ อาจารย์พลัดลงน้ำ ไอ้นั่นบูบูดูที่เบลอเอง ไซ มึงก็รู้ใช่ไหมพูนแก้วว่าห้องน้ำในวัดเราประตูว่าไม่ลูกบิด แล้วไซ ถ้าใครอีเข้าไปขี้ต้องนั่งยุงเจียกเลยตู้ แล้วไซ แล้วกูจะรู้ว่าพ่อหลวงแกไปนั่งขี้อยู่ก่อน กูมาเจ็บพุงนัดๆ มาถึงกูจ่าตูเลย พอจ่าตูก็ติดพ่อหลวงปลามงมันก็ หันออกวนเปิดมา ผมพูนแก้วก็กราบนมัสการกับท่านอาจารย์ที่เคารพ เจริญพรลูกพูนแก้ว สาธุครับ ไซไม่ไหว้มั่งอันไหว้เปียกกับท่านอาจารย์ ไหว้มั่งเนี่ยจะดู กรานเริง ว่าพรือก็ว่ากรานเริง แล้วเบลอพรือไหว้ท่านอาจารย์ แล้วไหว้กับไรเบอร์มันกับกูเบอร์คราวๆ กัน เคยคราวมึง รู้ที่อะไร อ๋อ นี่ท่านอาจารย์อายุคราวกับมึง ไม่เชื่อถามแล นักเรียนรุ่นเดียวกัน อาจารย์นี่ ไอ้ไรลูกนายพูนแก้ว นายเปียกมันพูด ไอ้น้องเปียกอะ มันบอกว่ามันอายุคราวกับมึง ไอ้ไรอ่ะ คน แล้วกวนนี่ตาย กวนไอ้เปรต อย่าไปถือแต่นายเปียกบุคคลไม่บาย ฤๅษีอะไรไม่บาย ทะเลาะกับท่านอาจารย์ทุกวันเลยพี่เปียกเนี่ย เปรตอยู่พันนั้น บายตาย ให้ดีอย่าไปถือ นี่บอกกับเธอตรงๆ ว่าเลี้ยงนายเปียกไว้ในวัดคนเหมือนกับเลี้ยงลิงไว้ถ่วง เป็นไงเดี๋ยวจ๊ะท่านอาจารย์ อมเต้ละนายเปียกไม่พุด นี่พระวัดข้างกุฏิฉันเตต้นขึ้นค่ำ ขึ้นกินอ่อน ขึ้นกินแก่ กินติ้นเบ้ง หน่วยเล็กๆ กินไม่ได้ ปลิดตุ่ม ไม่ใช่ปลิดตุ่มฤๅษี ก็ปลิดไว้บ่ม ไว้บ่ม แต่กูตีปลัดหยวกจะไว้บ่มแต่ แม่ไม่บ่มเปล่า มันเหลืออยู่พันนั้น บาปไม่เปียกกันแต่แหลงอาจารย์พันนั้น มึงแหลงเบลอๆ แกแช่งตาย โอ้ นี่แกแช่งแม่น โอ้ แกแช่งแม่น แหลงให้ดีแต่แกแช่งตายเลย แช่งตาย โอ้ พันนี้ถ้าพูนแก้วมาพิสูจน์กับกู พิสูจน์พรือ ไอ้แกแช่งกูที กูตีเขาแกที แล้วว่าใครตายก่อนนั่นแหละเต็มเปรต มันเบลออยู่พันนั้นแหละ โยนกระมักเต็น อ้าว ปี้กัน ไอ้ดีอย่าไปถือ อันใจกี่วันตีทำฉันพลัดออกน้ำ ใครดีจ๊ะ นายเปียก มันพันพรือเปียกไอ้นายทำท่านอาจารย์พลัดออกน้ำ ไอ้นั่นบ่ฤๅษีข้าดูนี่เอง เบอร์น้องเปียก แม่มันก็พูดตาอาจารย์ก็แหลงพันนั้นอยู่เนาะ ใช่ที่ได้ทำฉันอาจารย์พลัดออกน้ำ ไอ้นั่นบ่ฤๅษีเบลอเอง ใช่ มึงก็รู้ใช่ไหมพูนแก้วว่าห้องน้ำในวัดเราประตูว่าไม่ลูกบิด แล้วไซ ถ้าใครอีเข้าไปขี้ต้องนั่งยุงเจียกเลยตู แล้วไซ แล้วกูจะรู้ว่าพ่อหลวงแกไปนั่งขี้อยู่ก่อน กูมาเจ็บพุงนัดๆ มาถึงกูจะถูเลย พอจะถูก็ติดพ่อหลวงปลามมาเลย หันออกวนเปิดมา ถึงมึงก็รู้ใช่ไหมพูนแก้ว กูเห็นได้เดี๋ยวกูขี้ตกใจ ถึงกูขี้หลาตา แต่มึงทำพรือ กูไม่ว่านั้น กูเช็ดเปรียเข้าเปรียเข้าเนี่ย เช็ดรถท่านอาจารย์ เออ กูเห็นฤๅษีนอนชักกูขี้ กูขี้ กูแล่นพ้น ชาติเปรต ทำไม กูมาทันพอดี เห็นอาจารย์นอนชักทรายทั้งปาก เราตกใจเลยนะ คุยได้รถรุนกูนะ กาว่ารุนไปหน้ามวย เห็นเลือดเห็นอะไรก็เรากูตกใจ เห็นมันกูรุนปิด กูรุนลงพ้นบ่อนคอยนะกู พอรุนไปถึงหน้าบ่อน เจ้าบ่อนแล่นมาถึง เออ น้องแหละเรื่องนี้จนมาได้แล้วเลือดทั้งตัว หาดีพอตะ มันฆ่ากันทั้งคู่แหละ โทษอาจารย์ บ้าหมดคนในวัดเรา นี่โดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ดีเสื่อมเสียนี่เข้ามาในวัดเราก็แล้วตอนนี้ เป็นไงบ้างนี่จ๊ะท่านอาจารย์ หลายสิ่ง โดยเฉพาะห้องน้ำวัดนี่ไปเขียนข้อความลามก แล้วอวัยวะเพศผู้หญิงมั่งผู้ชายมั่งที่เบลอไปเขียนในห้องน้ำ ของคนชายไปวาดเลยอันนั้นแม่เอ้ยแม่ ของคนหญิงแล้วเป็นๆ ลางทีวาดเลือปลาเลี่ยมไว้บน วันก่อนได้ตีลังกาแลทีแล้ว ร้อยกับให้เต็ม เตไม่เตนี่ฉันกันนี่ แล้วโดยเฉพาะข้อความไปเขียนไว้ลามก ใครไปเขียนลูกในข้อความนายพูนแก้วในห้องน้ำ แม่ชี โอ้ แม่ชีไปเขียน ครับ แม่ชีอันก็ไม่สมควรเขียนกันข้อความพันนั้น แม่ชีเขียนว่ายังไงพี่พูนแก้ว เขียนว่าบวชชีปล้นนี่รัก แล้วสมควรเขียนนะครับ ชี 18 ปีนี่ เด็กสาวๆ เราไม่สมควรเขียนข้อความพันนั้น นี่ถ้าไม่เป็นชีภาษาไทย โอโรครับ เขียนพรือว่าบวชชีปล้นนี่รัก จริง แล้วชีถือศีลห่มผ้าขาวเนี่ยเพื่อน แล้วชีบ้านพ่อห่มผ้าเขียว ได้จัดไอ้เปรตนี่ก่อนกูเลย อันนั้นครับไม่สมควรเขียนครับ เขียนมาพรือบวชชีปล้นนี่รัก และหน้าหมาไหนที่ไปเขียนต่อจากแม่ชีว่าอุกอักเพราะรักชีอะ ไอ้นั่นกูแหละ แหม ผีเหมือนกันเลยมึงกันแล้ว